มาต่อกันที่เรื่องของมิตรนะครับแต่ไม่ใช่มิตรสหายนะเป็นมิจฉาชีพนะฮะมิจฉาชีพที่ว่าก่อนหน้านี้เราคงเคยชินกับ
อืมมิจฉาชีพ
call center นะครับโทรมาหลอกลวงต่างๆนะครับแต่คราวนี้ไม่หลอกแล้วนะครับไม่โทรแล้วนะตัดต่อรูปหลอกซะเลยนะครับแล้วรูปที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับคุณอี๊ดโปงลางสะออนนะครับถูกมิจฉาชีพนี่แหละตัดต่อรูปถ่ายของตัวเขาเองนะครับไปโพสต์ลงใน
ค่ะ อืม
Facebook ปลอมแล้วนำไปใช้เป็นการโฆษณาแอบอ้างชักชวนให้มีการกู้เงินออนไลน์นะครับจนบังเอิญนะครับแฟนๆคลับของเขาเนี่ยไปหลงเชื่อนะครับ
ค่ะ เพราะเห็นว่า โอ้โฮ คุณอี๊ดเป็นคนมาโฆษณาเองเลยอะ
เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลยก็เลยหลงเชื่อไปแล้วเกิดความเสียหายขึ้นนะครับหลายคนจึงมีการรวมตัวกันเข้าไปร้องเรียนกับตำรวจไซเบอร์เพื่อติดตามดำเนินมาดำเนินคดีนะครับไปดูนะครับเรื่องนี้นะครับทางคุณอีทเขาเปิดเผยนะครับว่าเขารู้เรื่องนี้เนี่ยมาจากทางแฟนคลับของเขาแฟนคลับเขาทักแชทมาบอกนะครับมีเบาะแสว่ามี
เออ
Facebook เป็นเพจ Facebook เนี่ยห้าหกเพจเลยนะครับนำรูปถ่ายของตนเองเนี่ยไปตัดต่อแล้วไปแอบอ้างโฆษณาชักชวนนะครับให้กู้เงินดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องมีหลักค้ำประกันด้วยแต่ให้โอนเงินค่าธรรมเนียมและค่าประกันอื่นๆมาก่อนแพทเทิร์นคล้ายๆเดิมนะครับ
ค่ะ
มีตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันบาทและยังมีการข่มขู่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดผู้เสียหายไม่โอนค่าธรรมเนียมให้เนี่ยอ้างว่าจะแจ้งตำรวจไซเบอร์นะเป็นการแจ้งข้อมูลเท็จหรือผิดพรบอื่นๆซึ่งคุณผู้ชมมีผู้เสียหายไปแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนนะจึงได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานมายื่นร้องต่อตำรวจไซเบอร์เพื่อให้ดำเนินการเอาผิดทางกฎหมายและยืนยันนะครับว่าคุณอีทเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องและก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาดเลยนะครับ
อืม
ที่ที่ผมนำหลักฐานมาวันนี้ก็ห้าหกเพจชื่อแตกต่างกันไปเลยที่ส่งให้ท่านเจ้าหน้าที่วันนี้ฮะก็เท่าที่หาได้ก็มีอยู่ห้าหกเพจชื่อก็เปลี่ยนกันไปแต่ว่ารูปผมอ่ะ ใช้รูปสองสามรูป ก็คือใช้รูปเดิมๆแต่ว่าข้อความก็เป็นข้อความเดิมๆแต่เปลี่ยนชื่อเพจ มันก็เลยกันรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนเพจไปเรื่อยๆครับคือชื่อเพจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็มีการพอลงในเพจเสร็จปุ๊บก็เหมือนเขาไปยิงแอดโฆษณา ไปทั่วเลยอะไรเงี้ยฮะผมก็เลยอยากมาแจ้งความมาให้กับแฟนคลับหรือว่าคนที่เป็น เอฟ ซี เราอย่าไปหลงเชื่อเป็นอันขาดนะครับถ้าเห็นแบบนี้ บอกเลยบอกเลยว่าห้ามโอนเป็นอันขาดนะครับ
อันนี้เตือนภัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปใครก็ตามนะครับดูน่าเชื่อถือแค่ไหนก็ตามนะครับถ้ามีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับมีการบอกว่าให้ดอกเบี้ยต่ำเกินจริงนะให้เกินกู้ยอดกู้มากเกินจริงไม่ต้องมีคนค้ำต่างๆเป็นไปได้ยากมากแล้วยังถ้าบอกว่าต้องมีการโอนค่าธรรมเนียมต่างๆไปก่อนนะไม่ว่าจะกี่บาทก็ตามเนี่ยแพทเทิร์นนี้เลยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
มิจฉาชีพแน่นอน
ถูกต้องนะคะ คือถ้าจะไปกู้เขาแล้วต้องไปหาเงินมาให้เขาก่อนเนี่ย มันไม่ใช่แล้ว
ไม่มีเงินนะครับถึงไปกู้
เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะคะ